วันนี้เรามาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์นะคะ ซึ่งมีสรรพสัตว์และไดโนเสาร์จำลองด้วยนะคุณผู้ชม เข้ามาข้างในนะคะ เราซื้อบัตรผ่านประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเนินเขาซึ่งสูงมากค่ะ มีพื้นที่หลายตารางกิโลเมตรนะคะ พอซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามานะคะคุณผู้ชม เราก็จกเสบียงออกมาเลยค่ะ ข้าวผัดหมูนะคะ กล่องเบ้อเริ่มค่ะ ลูกชิ้นทอดนานาชนิดนะคะ ทั้งชุบแป้งทอดและไม่ชุบแป้งทอดนะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้นทำเองอร่อยๆ นะคะ ผักนะคะ แตงกวานะคะ สลัดปลูกเองจากสวนนะคะ มัฟฟินก็ทำเองนะคะ ทั้งของหวานของคาวนะคะ อย่าคิดจะได้เงินจากเรานะคะ ทีมงานนี้นะคะ คือเราก็ซื้อกินบ้างนะคะ แต่ว่าที่นี่มันมีขายเฉพาะเหยาเซ่ เหยาเซ่ก็คือมีแต่พวกขนมปัง แล้วก็พวกแซนด์วิชนะคะ ซึ่งเราไม่อิ่มนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมเสบียงมาเองนะคะ พอเข้ามาในนี้นะคะ มันจะเป็นฐาน เหมือนฐาน แต่ละฐานเนี่ยนะคะ เขาจะให้เด็ก ส่วนใหญ่คนจะมาเที่ยวกันก็คือเป็นครอบครัวนะคะ ก็จะมีรถรางบริการด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเดินเที่ยวก็แล้วแต่นะคะ รถรางก็เดินวิ่งอ้อมนะคะ แต่ถ้าเราเดินเที่ยวเองเราก็จะเห็นสถานที่ตรงไหนที่น่าสนใจ เราก็จะอยู่นานเป็นพิเศษนะคะ ก็มีแกะมีแพะนะคะ ด้านหลังต้นไม้ตรงนั้นคือพื้นที่ที่เป็นลาดชันลงไปเหมือนเหวนะคุณผู้ชม ก็มีดอกไม้ เขาจะเลี้ยงสัตว์แบบปล่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนดิฉันเองค่ะ หมูดำค่ะ คือพอเดินเข้ามาปั๊บยังไม่เห็นตัวนี่ได้กลิ่นมาก่อนเรารู้เลยนะคะ ว่าเป็นตรงนี้จะต้องเป็นหมูแน่ๆ นะคะ เรารู้กลิ่นกันค่ะ หมูกินหมูค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพวกรูปปั้นไดโนเสาร์จำลองนะคะ ก็จะมีชื่อด้วยว่าชื่ออะไร กินพืชหรือกินสัตว์นะคะ ก็จะมีอธิบายเป็นภาษาเยอรมันนะคะ แล้วก็มีป้ายชี้นะคะ เยาเส้นนะคะ Station นะ Station นะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ WC นะคะ แล้วก็ชี้บอกว่าจากนี้มีป้ายตรงนี้ไปสถานที่ไหนนะคะ แล้วก็มีพวก เขาจะปลูกเป็นต้นไม้หลายๆ ต้น แล้วเขาก็จะบอกป้ายชื่ออย่างเงี้ยนะว่าอันนี้เป็นต้นแมกโนเลียนะ มีสรรพคุณ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ยังไง ก็คือสวนพฤกษศาสตร์นั่นเองนะคะ ถ้าภาษาไทยนะคะ สวนพฤกษศาสตร์ พฤกษศาสตร์ไม่ใช่ภาษาไทย <laughs> เป็นภาษาต่างชาติเหมือนกันค่ะ ภาษาสันสกฤตค่ะ แต่เรารับมาใช้เราก็เลยเหมาว่ามันเป็นภาษาไทยนะแต่ถ้าเราศึกษารากศัพท์แล้วมันคือมาจากภาษา บาลีสันสกฤตเป็นส่วนใหญ่นะคะคำศัพท์สวยๆในภาษาไทยนะคะ ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะค่ะ เราสามารถเดินเที่ยวทั้งวันค่ะ ก็จะมีรูปปั้นไดโนเสาร์ใหญ่น้อยอิงแอบอยู่ตามพุ่มไม้นะคะ ใบหญ้า นะคะเราต้องเที่ยวให้คุ้มค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า ค่าบัตรผ่านประตูเนี่ยนะคะ14 ยูโร แล้วก็ถ้าเด็กๆจะเล่นของเล่นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องซื้อชิปต่างหากนะคะ จะเป็นเหรียญพลาสติกนะคะ ตามจุดต่างๆ ไม่ได้เล่นฟรีค่ะ ค่าเข้าค่อนข้างแพงนะคะ อันนี้ก็เป็นลูก dinosaur เล็กๆในแอ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ๊กไก่นะคะ เลี้ยง ตามธรรมชาตินะคะ เป็นไก่แปลกๆ ไม่ทราบว่าชื่อไก่อะไรนะคะ เขาก็จะมีกั้นนะคะ กั้นรั้วเพื่อไม่ให้ไก่ หรือว่าหมูหรือว่าแกะวิ่ง ออกไปนอกสถานที่นะคะเขาจะกั้นรั้วโปร่งๆแล้วเราก็ สามารถชม สัตว์พวกนี้ได้นะคะ พื้นที่กว้างขวางมากค่ะ อากาศแจ่มใสนะคะ ถามว่าแดดร้อนไหม ไม่ค่ะ ไม้มลาย หอหีบ มอม้า ไม้โท ไม่ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ฐานตรงนี้เขาจะปลูกพวก สมุนไพรต่างๆ แล้วก็จะมี ไม้นะคะ แล้วข้างในเขาจะเจาะ แล้วก็จะมีสเปรย์ เหมือนเราฉีด รีดผ้านะคะ แล้วในขวดสเปรย์นั้นจะมีกลิ่นหอมต่างๆ จากพืชสมุนไพร เช่นลาเวนเดอร์ โหระพานะคะ มะลิ หรืออะไรต่างๆที่เขาปลูกนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ แล้วจะมีที่นั่งนะคะ ฝรั่งเขาก็นั่งกลางแดดค่ะ แต่คนไทยไม่นะคะ มันฮ้อนค่ะ มันฮ้อน บ่ไหวดอกค่ะ เจ้านั่งโลด ข่อยบ่นั่งดอก ย่างซื่อๆข่อยก็ฮ้อนแล้ว คันให้ข่อยนั่งตากแดดข่อยบ่นั่งดอกเด้อ ข่อยบ่ย้านดำดอก มันเขียวเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีที่นั่งให้เยอะแยะให้พักนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะมี พืชนะ คือพืชที่เขาจะแยกส่วนนะคะ อันนี้คือพืชยืนต้น อันนี้คือพืชไม้พุ่มนะคะ หรืออันนี้เป็นพืชพวกให้กลิ่นหอมนะคะ เราจะเข้าไปหรือว่าพืชพวกนี้สำหรับทำรั้วเป็นรั้วบ้าน เป็นกำแพงบ้าน เป็นไม้พุ่มนะคะ Balkon ก็คือระเบียงนะคะ เป็นพวกไม้พุ่ม เป็นพวกที่ใช้เป็นรั้วบ้าน เป็นระเบียงบ้าน ปลูกที่ระเบียงบ้านได้นะคะ ก็จะสลับกับพวก dinosaur นะคะ ต่างๆ เพื่อไม่ให้เด็กเขาเบื่อหน่ายนะคะ กำลังถ่ายทำวิดีโออยู่ดีๆนะคะ เงยขึ้นไปบนต้นนี้ คุณพระ เชอรี่ดกๆค่ะคุณผู้ชม แต่มันสูงนะคะ ทำยังไงเนาะจะเก็บได้ ปีนดีไหม โอ้แม่เจ้า โคตรดกเลยอะ ไงดีอะอยากจะเก็บได้อะ ป้ายนี้โฆษณาเบียร์นะคะ มันจะมีสวนเบียร์นะคะ เขาก็เลยโฆษณาเบียร์ยี่ห้อหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นรางหมูเก่าๆ บ้านเราเรียกว่ารางข้าวให้หมูนะคะทำด้วยไม้นะคะ ก็จะมีชื่อหมูชนิดต่างๆนะคะ ติดไว้อยู่ข้างบนรางไม้นะคะ รางข้าวหมูนะคะ ตรงนี้เป็นต้นไม้ยืนต้นนะคะ ที่เขาปลูกเป็นแนว แล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะเป็นเหมือนตู้กระจกนะที่อยู่บนพื้นนะคะบอกถึงประโยชน์ของต้นไม้นะคะ อย่างเช่นต้นสนนะคะ เป็นแนวที่เขาปลูกไว้เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ต้นไม้ชนิดไหนเอามาทำปลูกสร้างบ้านเรือน แบบไหนเอามาทำเป็นฟืนนะคะใช้ในหน้าหนาว แบบไหนเอามาทำเป็นกระดาษเป็นเสื้อผ้านะคะ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะที่เขาให้ความรู้กับคนที่ไปเข้าชมนะคะเห็นรองเท้าตัวเองนะตอนถ่ายไม่ทราบนะคะว่ามีรองเท้าอยู่ตรงนี้ด้วย ตายตรงนี้เป็นลูกกูสเบอร์รี่นะคะคุณผู้ชม เยอะมากค่ะ ขอบอกว่าเยอะมากนะคะ ผู้เข้าชมสามารถมาเก็บรับประทานได้นะคะ ไม่มีการหวงนะคะ แล้วแต่นะคะ เก็บได้เยอะหรือจะเก็บได้น้อยแล้วแต่คุณนะคะ แล้วก็สามารถรับประทานได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกนะคะ เขาไม่ฉีดยานะคะ เยอะมากค่ะ เดินชมไปน้ำลายไหลไปค่ะ เราชิมแทบทุกต้นโดยไม่กลัวปวดท้องนะคะ เราสรุปได้ว่าไอ้ตัวเม็ดเล็กๆสีขาวอร่อยสุดค่ะ หวานอร่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะ ยันชอบมากค่ะตรงนี้นะคะ นั่งพักแล้วก็มีกอลาเวนเดอร์หอมๆนะคะ มีผึ้งไต่ตอมเต็มไปหมดนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็พวกกุหลาบต่างๆนะคะ มีป้ายปักไว้ แต่ช่วงนี้อาจจะโรยราไปเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ อากาศมันร้อนมาก ดอกไม้ที่นี่ไม่ใช่ว่ามันบานสะพรั่งในหน้าร้อนนะคะ ส่วนใหญ่หน้าร้อนเนี่ยจะเริ่มโรยราเพราะมันร้อนจัด ตรงนี้ก็ให้เด็กๆเล่นเสียเงินเหมือนกันค่ะ เราต้องซื้อเหรียญนะคะ ซื้อชิปพลาสติกนะคะ เขาก็จะเข้ามาสูบลมให้และเด็กๆก็จะมาชนกันค่ะ เป็นเหมือน dinosaur นะคะ dinosaur สูบลมแล้วก็ปะทะกันก็คือจะไม่โดนนะคะ นั่งดูแล้วก็หัวเราะนะคะ มีคนหนึ่งถึงขั้นเป็นลมเพราะว่าอากาศมันร้อน นะอยู่ข้างในพลาสติกนานนะคะ เล่นเสร็จเป็นลมเด็กผู้ชายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มองุ่นนะคะ น่าจะปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ พวกถังหมัก องุ่นนะคะ หมักเหล้าองุ่น แล้วก็เป็นพวก เครื่องมือที่ในการทำเหล้าองุ่นก็ดู เก่าแก่คร่ำคร่านะคะ เพราะว่าตากแดดตากลมนะคะ ไม่ได้เก็บไว้ในที่ร่ม แต่ไม้พวกนี้ทนมากค่ะ แล้วก็จะมีน้อง แพะนะคะ น่ารักน่ารักมาทักทายเรา ยื่นหน้าออกมา ทักทายคุณผู้ชมนะคะ นี่เป็นรถรางที่ พาผู้โดยสารที่ ขี้เกียจเดินนะคะ หรือว่าเป็นผู้คนชราที่เดินลำบาก เพราะว่าพื้นที่มันกว้างขวางมาก เขาจะใช้รถไถลาก ใช้รถไถลากรถรางนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีรางนะคะ ก็คือเป็น ทางธรรมดานะคะ เด็กๆจะชอบมากค่ะ dinosaur นะคะ หลายสิบตัวนะคะ ทุกพื้นที่ก็จะไม่น่าเบื่อนะคะ ตรงนี้ดิฉันเรียกว่า มันเป็นซุ้มเขาวงกตนะคะ เขาจะเอาตะข่ายสีเขียวนะคะ กั้นแล้วก็ จะเดินวกไปวนมา
ยกมือค่ะ
เด็กๆก็กลัวนะคะ มันจะเป็นซุ้มต้นไม้นะคะ ที่เป็นพุ่มๆ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ส่วนหน้าสุดเลยของทางเข้านะคะ จะเป็นเครื่องเล่นที่ extreme มากค่ะ สไลด์ลงมาแล้วก็หล่นลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็มีห่วงยาง ต้นแอปเปิลเยอะมากค่ะ น่าจะเป็นแบบเป็นร้อยต้นนะคะ แล้วก็จะบอกชนิดของแอปเปิลด้วยว่านี่คือชื่ออะไร แอปเปิลเนี่ยชื่ออะไรนะคะ แต่ตอนนี้ยังผลเล็กอยู่นะคะ ดกมากนะคะ ถ้าไปอีกสักประมาณเดือนตุลานะคะ รับรองค่ะ แต่ไม่ทราบว่าตุลาเขาปิดไหมนะคะ เพราะว่าอากาศจะเริ่มเย็นแล้วนะคะ